ญาติโยมทั้งหลาย ในโลกนี้ ผู้นำที่แท้จริงมิใช่ผู้ที่มีอำนาจเพียงลมปาก แต่คือผู้ที่มีธรรมะเป็นรากฐานของจิตใจ ในพุทธประวัติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่า กษัตริย์ผู้ปกครองด้วยธรรม ชาวเมืองย่อมร่มเย็น กษัตริย์ที่ชอบธรรม ยึดหลักทศพิธราชธรรมเป็นที่ตั้ง ได้แก่ หนึ่ง ทาน การให้โดยไม่หวังผลสองศีล การรักษาความดีสามบริจาค การเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมสี่อาชวะ ความซื่อตรงห้ามัทวะ ความอ่อนโยนหกตปะ ความเพียรเจ็ดอักโกธะ ความไม่โกรธแปดอวิงสา ความไม่เบียดเบียนเก้าขันติ ความอดทนสิบอวิโรธนะ ความยุติธรรมไม่ลำเอียง นิทานธรรมะเรื่องที่หนึ่ง ราชาผู้ไม่ลงโทษโจรกษัตริย์องค์หนึ่ง เมื่อจับโจรได้ กลับไม่ลงโทษ แต่กลับถามว่าเจ้าหิวหรือ เมื่อโจรตอบว่าหิวจนไม่อาจทน พระองค์จึงให้ที่ดินแก่ชายผู้นั้น พร้อมเมล็ดพันธุ์ ปีต่อมา โจรกลายเป็นชาวนาผู้ซื่อสัตย์ นี่คือราชาที่ใช้เมตตานำหน้าไม่ใช่โทสะ นิทานธรรมะเรื่องที่สอง เจ้าชายกับความลำเอียง เจ้าชายองค์หนึ่ง ทรงตัดสินคดีให้พวกพ้องผิดเป็นถูก พระราชาเห็นดังนั้น จึงกล่าวว่าเจ้าจะเป็นราชาไม่ได้ หากยังลำเอียงต่อมิตร และส่งเจ้าชายไปบวชหนึ่งพรรษา เมื่อกลับมาเจ้าชายกล่าวว่า ธรรมะทำให้เรามองทุกคนเท่ากัน ธรรมะยิ่งใหญ่กว่าราชสมบัติ ผู้มีธรรมย่อมปกครองโดยไม่ทำลายใจใคร นิทานธรรมะเรื่องที่สาม กษัตริย์ผู้แบ่งอาหารมื้อสุดท้าย ในยามศึกสงคราม อาหารขาดแคลน กษัตริย์องค์หนึ่งแบ่งเสบียงมื้อสุดท้ายให้ทหารก่อนเสมอ ครั้งหนึ่งมีเพียงขนมปังก้อนเดียว พระองค์ผ่าครึ่ง แบ่งกับทหาร ทหารต่างกลั้นน้ำตา ด้วยรู้ว่าเราไม่ใช่แค่พลเมือง แต่คือครอบครัวของพระองค์ กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ มิใช่ด้วยกำแพงสูง แต่ด้วยใจที่เสมอภาค ญาติโยมทั้งหลาย ในยุคที่สังคมต้องการแบบอย่าง ผู้นำที่มีธรรมคือสิ่งหายาก หากเรามีหน้าที่นำ จงนำด้วยเมตตา หากเรามีอำนาจตัดสินใจ จงใช้ด้วยความยุติธรรม ขอให้ธรรมะของกษัตริย์ผู้ชอบธรรม อยู่ในใจทุกท่าน เพื่อเราจะเป็นผู้นำที่ดีในครอบครัว ในชุมชน และในโลกนี้ สาธุ